For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนรอบข้าง ดนตรีสามารถบำบัดโรคทางใจได้ ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังท่านใดเคยเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ ฟังเพลงที่ชอบทีไรเกิดอาการอินทุกที เพลงเศร้าก็ร้องไห้ สนุกก็ครึกครื้นเต้นตาม หรือในบางครั้งเสียงเพลงก็ทำให้เรามีกำลังใจ แม้แต่เพิ่มความอดทนในการออกกำลังกายได้ค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าดนตรีมีผลต่ออารมณ์ พฤติกรรม และสุขภาพได้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันจึงเกิดศาสตร์หนึ่งที่เรียกว่าดนตรีบำบัด เพื่อบำบัดโรคทางใจ จริงๆแล้วดนตรีบำบัดมีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มตั้งแต่มีความเชื่อเรื่องผีสางเทวดาว่าสามารถรักษาโรคได้ โดยสมัยก่อนเชื่อกันว่าหากเล่นดนตรีแล้วจะสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้ เล่นดนตรีเพื่อเรียกพระเจ้ามารักษาโรคต่อมาถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง มีการอ้างอิงจากวิทยาศาสตร์มากขึ้น โดยมีกลุ่มนักดนตรีรวมตัวกันมาเป็นอาสาสมัคร ช่วยเล่นดนตรีเพื่อเพิ่มความผ่อนคลายให้แก่เหล่าทหารที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก หลังจากนั้นก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี ทางโรงพยาบาลเล็งเห็นถึงความจำเป็นในเรื่องนี้ จึงได้มีการว่าจ้างนักดนตรีมาเล่นดนตรี โดยมีข้อแม้ว่าต้องได้รับการฝึกจากทางโรงพยาบาลด้วย ดนตรีบำบัดสามารถบำบัดได้ทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ และปัจจุบันได้มีการใช้ดนตรีบำบัดในทหารผ่านศึก ในกองทหารเรือกองทัพด้วย โดยปัจจุบันดนตรีบำบัดมักใช้ในการบำบัดผู้ป่วยดังนี้ค่ะ ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ผู้ป่วยสมองเสื่อม เด็กที่มีปัญหาความบกพร่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ คนที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บทางสมอง ผู้ใช้สารเสพติด ผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิต เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าเมื่อเข้ามารับการตรวจกับแพทย์ แพทย์จะเช็คประเมินเบื้องต้น เช่น ความชอบทางดนตรี ชอบดนตรีหรือมีประสบการณ์ดีๆกับดนตรีหรือไม่ หากผู้ป่วยชอบดนตรี แพทย์ก็จะส่งต่อให้ทางนักดนตรีบำบัดอื่นๆ นักดนตรีบำบัดก็จะเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าชอบฟังเพลงอะไร และไม่ชอบฟังเพลงอะไร ความถี่ของการบำบัดจะขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วย โดยปกติแล้วจะมารับการบำบัดสัปดาห์ละครั้ง ครั้งละหนึ่งชั่วโมงแต่หากมีความเครียดสูงอาจจะต้องมาถึงสัปดาห์ละสองครั้ง แต่ถ้าหากเป็นเด็กสมาธิสั้นก็จะมาสัปดาห์ละครั้ง ครั้งละสามสิบนาที การบำบัดจะแบ่งเป็นสองประเภทคือการฟังและการเล่น โดยการบำบัดนั้นๆจะแบ่งเป็นสามอย่างภายในหนึ่งชั่วโมงดังนี้ค่ะ อย่างแรกคือการวอร์มอัพสร้างความคุ้นเคย เตรียมความพร้อม ประเมินสถานการณ์ต่างๆ เช่น วันนั้นๆ เด็กทำอะไรมาบ้าง หรือรู้สึกอะไรมา อย่างที่สองเป็นกิจกรรมหลักจะเชื่อมโยงกับวอร์มอัพนั่นคือ หากวันนี้เด็กทะเลาะกับผู้ปกครองมา กิจกรรมหลักจะต้องทำอย่างไรให้ระบายอารมณ์และยอมรับเข้าใจพ่อแม่และตัวเองมากขึ้น อย่างที่สามคือสรุปเมื่อใกล้หมดชั่วโมง จะมาวิเคราะห์ว่าได้อะไรไปบ้าง การใช้ดนตรีบำบัดจะมีอาการดีขึ้นเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับคนไข้และระยะเริ่มอาการ หากมาเริ่มบำบัดตั้งแต่แรกๆ อาการจะดีขึ้นได้เร็ว ถ้าคนที่เป็นหนักมาแล้วก็อาจจะต้องเจาะลึกมากกว่าต้องใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ ใช้เวลาให้เขาคุ้นเคยกับสิ่งที่นักบำบัดทำมากขึ้น เพราะเวลาคือสิ่งที่เขาต้องการนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสค่ะ ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ